สวัสดีค่ะนักเรียนคะต่อไปนะคะเรามาดู ข้อดีของการผสมเทียมและการถ่ายฝักตัวอ่อนนะคะ ว่ามันมีข้อดีอย่างไร การผสมเทียมโคกระบือและสุกรมีข้อดีอย่างไร 1. นะคะได้สัตว์พันธุ์ดีที่ต้องการ เรามีการผสมเทียมได้สัตว์พันธุ์ดีที่ต้องการเป็นยังไงหมายความว่าเราอยากได้พันธุ์ต่างประเทศเราก็เอาน้ำเชื้อต่างประเทศ มาฉีดกับแม่พันธุ์ของเราอย่างเงี้ยก็ได้พันธุ์ดีตามที่เราต้องการถูกไหมคะต่อไปประหยัด พ่อพันธุ์ ไม่จำเป็นต้องใช้พ่อพันธุ์เปลือง ก็คือต้องใช้น้ำเชื้อนะคะอย่างเดียว น้ำเชื้อของพ่อพันธุ์ในการละลายน้ำเชื้อก็สามารถที่จะได้น้ำเชื้อจำนวนมากให้แก่แม่พันธุ์จำนวนมากได้ถูกไหมคะไม่จำเป็นต้องใช้พ่อพันธุ์มากแค่ใช้น้ำเชื้อมา ก็ใช้ได้แล้ว ได้สำหรับฉีดให้กับโคหลายๆตัวได้นะไม่ใช่ใช้โคตัวเมียตัวตัวผู้ตัวหนึ่งโคตัวเมีย10ตัวต้องใช้ตัวผู้10ตัวนั้นไม่ใช่มันคือสามารถประหยัดพ่อพันธุ์ได้ใช้พ่อพันธุ์แค่ตัวเดียวน้ำเชื้อมาก็สามารถจะฉีดให้กับแม่พันธุ์หลายๆตัวได้นะคะ ต่อไปสามารถนำต่อไปประหยัดค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูพ่อพันธุ์เป็นยังไงคะประหยัดค่าใช้จ่าย ก็คือหมายความว่าแทนที่เราจะเลี้ยงพ่อพันธุ์เนี่ยโอ้ยเลี้ยงทีต้อง3 ปี4 ปี5 ปีใช่ไหมคะจะได้พ่อพันธุ์ต้องเสียเวลาในการเลี้ยงดูเราแค่สั่งซื้อน้ำเชื้อมาแค่นั้นเองเราก็จะได้แล้วประหยัดค่าใช้จ่ายด้วย อ้าวต่อไป ก็ดีก็คือ สามารถผสม พันธุ์ โดยไม่ต้องคำนึงถึงว่าตัวเมียจะตัว น้ำหนักของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ปกติถ้าเกิดผสมธรรมชาติถ้าเกิดพ่อพันธุ์ตัวโตแม่พันธุ์ตัวเล็กนี่ก็มีปัญหาในการผสมกันใช่ไหมคะ ธรรมชาติเพราะนั้นเกิดการผสมเทียมเราแค่เอาน้ำเชื้อมาแม่ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์จะน้ำหนักเท่าไหร่ก็ ไม่ต้อง มีผลใช่ไหมคะแค่น้ำเชื้อมาฉีดก็พอแล้ว ต่อไปตัดปัญหาเรื่องการขนส่งหมายความว่าอย่างไรคะ หมายความว่า แทนที่จะเอา นำโคจากต่างประเทศนั่งเครื่องบินมาอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องนั่งเรือมาก็ไม่ต้องแค่เอาน้ำเชื้อมาก็ประหยัด เรื่องในการขนส่งได้ด้วยใช่ไหม เนี่ยก็คือแค่เอาแค่น้ำเชื้อมาก็ได้แล้ว ไม่ต้องเอาพ่อพันธุ์มาผสมแค่น้ำเชื้อมาผสมเนี่ยก็ได้ ต่อไปสามารถควบคุมให้ลูก ตกตามฤดูกาลได้เหมือนว่าอยากได้ฤดูนี้นะจากการได้มีการไอ้ลูกเนี่ยตกลูกโคนเนี่ยมีการ ตกลูก นะคะและตามฤดูกาลที่เราสามารถกำหนดได้เลยสามารถป้องกันโรคติดต่อจากการผสมพันธุ์ได้ปกติในการผสมธรรมชาติจะมีการติดโรคเนี่ยติดต่อได้วันนี้เราสามารถอยากผสมเทียมเพราะเรามีการตรวจสอบคุณภาพน้ำเชื้อแล้วว่าน้ำเชื้อดีใช้ได้แล้วก็ ไม่มีโรคติดต่อสามารถที่จะนำมาใช้เป็นเชื้อได้ดีใช่ไหมคะต่อไป ยังสามารถแก้ปัญหา ความผิดปกติของระบบสืบพันธุ์ของแม่พันธุ์ได้ด้วย เหมือนว่าตัวนี้ ออกลูกยาก ก็ไม่เป็นไรใช้ไงคะก็ใช้ในการ ผสมเทียมได้อย่างเงี้ยโอเคนะคะนี่คือ การผสมประโยชน์ของการผสมเทียม ต่อไปมาดูกับประโยชน์ของการถ่ายฝากตัวอ่อนบ้างนะคะเป็นอย่างไร การถ่ายฝากตัวอ่อน แน่นอนหนึ่งเลยจำได้ใช่ไหมคะว่าเราเอาพ่อมีตัวรับกับตัวให้เราเรียกได้ ลูกให้มีการถ่ายฝากแล้วก็มีการผลิตไข่หลายๆใบแล้วก็ได้ไอ้ลูกหลายตัวในคราวเดียวกันเนี่ยแน่นอนเลยต้องได้ผลผลิต ได้มากอยู่แล้วใช่ไหมคะในไข่ละครั้งเนี่ยข้อดีของมันนะคะก็คือสามารถที่จะขยายพันธุ์ได้จำนวนมากในคราวเดียวกันใช่ไหม ได้จำนวนโคหลายๆตัวในคราวเดียวกันเนี่ย สามารถขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วในระยะเวลาเท่าเดิม นะคะแล้วก็ได้เร็วกว่าการผสมเทียมด้วยนะได้ลูกมากกว่าช่วยลดระยะการใช้จ่ายในการขยายพันธุ์ด้วยลดค่าใช้จ่ายเพราะว่าครั้งเดียวเนี่ยได้ลูกหลายตัวเลย และช่วยอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ต่างๆที่ใกล้สูญพันธุ์ได้ในการถ่ายฝากตัวอ่อนมีข้อดีก็คือได้ลูกมากลูกดกในคราวเดียวกันนะ อนุรักษ์พันธุ์สัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์ได้ด้วยเพราะมีการถ่ายฝาก ตัวอ่อน ทีนี้ถ้าเกิดว่าการผสมเทียมการถ่ายฝากตัวอ่อนนี่ก็คือ มันก็ไม่ต่างกันใช่ไหมนักเรียนดูที่ว่าขั้นตอนถ้าเกิดขั้นตอนการผสมเทียมเนี่ยก็จะสั้นกว่าง่ายกว่าการถ่ายฝากตัวอ่อนการถ่ายฝากตัวอ่อนจะมีขั้นตอนที่ซับซ้อนกว่าและในการถ่ายฝากตัวอ่อนก็มีการผสมเทียมเข้าไปข้างในด้วยใช่ไหมคะเอาผสมเทียมเข้าไป ในขั้นตอนผสมน้ำเชื้อก่อนที่จะฝ่ายถ่ายฝากอะค่ะมันถ่ายฝากมีขั้นตอนที่ซับซ้อนกว่าจะได้ลูกมากกว่าการผสมเทียมนะคะ โอเคนะคะนักเรียน